สวัสดีครับ JEK DIY ทำง่ายที่บ้านกลับมาพบกันแล้วนะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตนะครับวิธีการต่อแจ็ค RCA นะฮะ ตรงนี้จะเป็นแจ็ค RCA สเตอริโอนะครับ เป็นแจ็ค RCA ตัวผู้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับสาธิตการต่อไว้ใช้งานเองนะฮะ ตัวนี้จะเป็นแจ็คที่มีคุณภาพสูงอยู่นะครับ เรามาดูข้างในกันนะครับ ก็จะมีปลอกยางหุ้มนะครับ ตรง ตัวเชื่อมต่อสัญญาณก็จะมีเคลือบด้วยทองเหลืองนะฮะ ครับส่วนสายกราวนะครับ ก็จะเป็นสายทองแดงฝอยนะครับ ที่หุ้มสายสัญญาณอีกทีหนึ่งนะฮะเพื่อ ลดสัญญาณรบกวนได้ดีนะฮะตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับทำสายสัญญาณนะฮะ วิธีการนะครับก็จะกรีดนะครับเอาฉนวนหุ้มนะครับออกก่อนนะครับ วิธีการกรีดก็กรีดลงไปเบาๆครึ่งหนึ่งนะฮะแล้วค่อยหักสายนะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ จะได้ไม่โดนกับสายทองแดง ทองแดงทองแดงฝอยนะข้างในนะฮะ พอปอกสายตัดสายได้ขนาดแล้วนะครับแล้วก็อันดับแรกเลยนะฮะต้องใส่ปลอกเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อการลืมนะฮะ ใส่ปลอกแล้วก็ใส่ท่อหุ้มเข้าไปก่อนเลยนะครับ ค่อยบัดกรีนะฮะ แล้วก็ใส่ท่อหดนะครับเข้าไปเลยนะครับ หดนะครับแล้วก็ตัวปลอกเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะลืมนะครับเดี๋ยวจะบัดกรีก่อนนะฮะ นี่นะครับใส่แบบนี้ไปก่อนนะฮะ นี่นะครับต่อไปก็จะเป็นการ บัดกรี ก็ จะเอากาวลงไปก่อนนะครับนี่นะฮะ กาวลงไปก่อนนี่นะครับแล้วก็ เกมนี้ไปเลยนะครับ อ่า เกมนี้เลยนะครับนี่นะฮะจะพอดีนะครับ ทำการจีนะครับตะกัวสายสัญญาณก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นกราวนะครับ แจ็คคุณภาพแบบนี้นะครับมันก็จะบัดกรีติดง่ายนะฮะ ทิ้งเลยนะครับ นี่นะครับ นะครับเราก็จะได้การต่อนะครับ กราวนะครับแล้วก็ สัญญาณนะครับ ครับหลังจากที่ได้ด้าน R แล้วนะครับก็จะ ต่อไปก็จะเป็นด้าน L นะครับสีดำนะครับ นี่นะ ก็ใส่ท่อหดนะครับ แล้วก็ปลอกหุ้ม สำหรับการต่อสายด้าน L นะครับก็จะทำเหมือนกันทุกอย่างนะครับกับด้าน R นะฮะเราก็จะหนีบยึดตัวสายไว้ก่อนแล้วก็บัดกรีตะกั่วนะครับ สัญญาณก่อนนะครับหลังจากนั้นก็มาบัดกรีตะกั่ว สายกราวนะครับก็จะเหมือนกันนะครับ ครับแต่ที่จะลืมไม่ได้เราต้องใส่ปลอกเข้าไปก่อนนะครับค่อยทำการบัดกรีนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราบัดกรีก่อนแล้วก็จะยุ่งยากนะครับเวลามาใส่ปลอกทีหลังนะครับ ต้องแกะใหม่เลยนะฮะ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในการต่อสายนะฮะแต่ว่าที่ยังไม่ได้ขันเข้าและก็หดท่อหดนะครับเพราะว่าจะทำการวัดนะครับให้กับท่านผู้ชมดูนะครับว่ามีวิธีการวัดสายเช็คสายยังไงนะครับว่าต่อหรือขาดหรือว่าช็อตหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการวัดกันนะครับ
ครับวิธีการเช็คนะครับก็ใช้มิเตอร์นะครับ ตั้งในย่าน โอห์มมิเตอร์นะครับนี่นะฮะ นี่นะครับโอห์มมิเตอร์นะครับ ครับ โอห์มมิเตอร์เช็คนะฮะแล้วก็ เราจะวัดว่าเราต่อสายไปนะครับ จะถึงกันไหมนะฮะหรือว่าจะหุ้มเฉพาะพลาสติกนะครับ อ่า มาเริ่มที่ อ่าสีแดงก่อนนะครับคือ สัญญาณด้าน R นะครับ เนี่ยครับ แดงกับแดงนะครับนี่นะฮะ ข้างในนะครับ ข้างในนะครับจะเป็นสัญญาณนะฮะเราก็ มิเตอร์ด้านหนึ่งนะครับใส่ที่ด้านในนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ใส่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็ต่อถึงกันนะครับ ก็แสดงว่าเราต่อผ่านนะครับ สำหรับ ตัวด้าน R นะครับนี่นะฮะ แล้วก็กราวก็อยู่ข้างนอกนะครับ กราวก็จะอยู่ข้างนอกอ่า ที่เป็นอ่าโลหะทองเหลืองข้างนอกนะฮะ อ่า ก็สัญญาณก็ต่อถึงกันนะครับ แล้วก็กราวก็ต่อถึงกัน แล้วก็เช็คว่ามันช็อตกันหรือเปล่านะครับช็อตแบบนี้หรือเปล่านะครับ เราก็จะเอา วัดกาวกับสัญญาณนะฮะนี่นะครับต้องไม่ขึ้นนะครับต้องไม่มีเสียงดังตีดนะครับ อ่าสัญญาณด้าน L นะครับ ครับสายสีเหลืองนะครับ นี่นะครับ อ่า โอเคนะครับ แล้วก็ กาวนะครับ อ่า กาวก็โอเคนะครับ ต่อไปก็มาเช็คช็อตนะครับว่าเราต่อช็อตกันหรือเปล่านะครับ ตะกั่วแตกกันหรือเปล่า อ่า ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าเราต่อ ต่อถูกแล้วนะครับ ไม่มีการช็อตกัน ต่อไปก็จะเป็นการหุ้มท่อหดนะครับ
ครับสำหรับแจ็คตัวนี้นะครับที่ผมสั่งมานะฮะก็ถือว่าเป็นแจ็คที่มีคุณภาพสูงนะครับเพราะว่าการออกแบบมานะครับถือว่าทำให้ มีการเสียบใช้งานนะครับจะแน่นนะฮะเพราะว่าปลายนะครับเขาจะผ่าออกมาให้ยืดหยุ่นได้นะครับเวลาเสียบเข้าไปนะครับจะทำให้อ่าเป็นตัวยันนะครับแกน สัญญาณข้างในนะครับทำให้มันแน่นนะฮะแล้วก็ตัวกราวข้างนอกนะครับก็จะ อ่า เป็นโลหะที่แข็งนะครับก็จะแน่นนะครับในการถอดเสียบนะฮะก็ถือว่ามีคุณภาพที่ ดีพอสมควรนะครับตัวนี้ผมสั่งมาจาก ลาซาด้า นะครับในราคา หนึ่งร้อยบาทสี่ตัวนะครับ สายตัวนี้เป็นสายที่ผมมีอยู่แล้วนะครับก็ถือว่ามา diy ใช้ประโยชน์เลยนะครับกับสายที่เหลือจากการทำโปรเจกต์ของผมนะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะฮะสำหรับเพื่อนๆนัก diy นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด กระดิ่งให้กับช่อง JEK DIY นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ